พันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับว่าวันวิสาขบูชา
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
สังฆัญจะอันสูงสุด
เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด
ขอพระสงฆ์พูดถึงพระรัตนตรัย
พูดถึงพระรัตนตรัย
เป็นสอง
เมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมมา สัมพุทธัสสะ นังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง สังฆังสรณังคัจฉา มิ มัญจะสังฆัญจะ ทะเลนะนามามิ อเนกาอันตรายาปิวินัสสะ ตวาสาเพ ภวะตเว
ในพระไตรปิฎกว่า พระองค์ทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศอุดร ทอดพระเนตรทิศทั้งหลาย ทรงพระดำเนินย่างพระบาทไปเจ็ดก้าว เราคือผู้เป็นใหญ่แห่งโลก ดังนี้ อุปมา ดังการประกาศ
ทิตังตุมัง ขิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุ
หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม